กลับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับหมวกกันน็อก Laser Helmet นะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นหมวกแบบเปิดหน้าที่มีแว่นสองชั้นนะครับและในกล่องในแพ็กเกจเนี่ยก็ยังจะมีตัวสปอยเลอร์เอาไว้ติดด้านหลังหมวกเท่ๆมาให้อีกหนึ่งอัน ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มราคามาก เป็นตัวโปรโมชั่นด้วยนะครับ ให้ดูในส่วนของสปอยเลอร์ก่อนตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับผมตัวปีกสามารถปรับได้ ก็เท่ๆเลยแต่ก็ระวังหักหน่อยนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นชื่อรุ่นนะครับผมตัวนี้ด้านในมันก็จะมีตัวน็อตใหญ่หายนะครับตัวน็อตกับตัวอ่า ประแจหัวเหลี่ยมนะครับเอาไว้สำหรับติดตัวสปอยเลอร์ เดี๋ยวเรามาดูสเปคหมวกตัวนี้กันนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นหมวกกันน็อกที่เป็นแบบเปิดหน้านะครับผมซึ่งจะมีชิวหน้าที่ยาวและก็กว้างนะครับ ดูนะครับชิวหน้าจะเป็นใสนะสำหรับตัวนี้ และก็ ด้านในมีแว่นดำนะครับเห็นไหมตัวนี้จะเป็นแว่นดำจะเป็นสีประหลอดนะครับออกอีเดียมนิดนึงผมก็ไม่ชัวร์นะ มีกลไกสำหรับเปิดปิดใช้งานแว่นด้านในนะครับก็ใช้งานง่าย สำหรับตัวนี้ทำร่องสำหรับ ผู้ขับขี่ที่สวมแว่นสายตาด้วยนะครับด้านข้างนี้ก็จะบาง ก็ทำร่องขาแว่นมาให้ เรามาดูช่องลมด้านบนนะครับนี่ก็จะมีช่องลมด้านบนมาให้นะครับสามารถเลื่อนเปิดปิดได้ตัวนี้เป็นหมวกเปิดหน้าด้านหน้ามันก็จะไม่มีอะไรนะครับเรามาดูด้านหลังนะตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์ที่ติดหมวก เดิมๆมาจะเป็นสีใสนะครับแล้วเราก็เอาตัวที่เขาแถมมาให้ติดต่อจากตรงนี้มันก็จะยาวลงมาอีกหน่อย ต่อไปมาดูมาตรฐานนะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นมาตรฐานมอกนะครับผม น้ำหนักที่เคลมมาจากโรงงาน จะอยู่ที่ หนึ่งพัน จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัม แล้ว ก็ ไปดูใต้หมวกหน่อย รุ่นนี้จะมาพร้อมกับสายรัดคางที่เป็นแบบกิ๊บล็อกนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีแถบสะท้อนแสงสำหรับขับขี่ตอนกลางคืน ตัวนวมสามารถถอดซักได้สามชิ้นนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็นวมกลาง แล้วก็รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับช่องเว้าที่เอาไว้ติดตั้งบลูทูธนะครับจะมีช่องเว้ามาให้เห็นไหมครับ นี่มีช่องเว้ามาให้ ให้ดูลายกันก่อนนะครับผมสำหรับลายนี้จะเป็นลาย Oni Red นะครับผมโมเดลรุ่น Tango นะครับ ตัวนี้ตัวหมวกจะเป็นสีด้านหมดเลย ตัวสปอยเลอร์จะเป็นสีใส สีใสนะครับดูข้างนี้ก่อน เสร็จแล้วดูข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่ง ด้านหน้านะครับ ย้ำนะครับสีนี้เป็นสีด้านทั้งใบนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านบน นี่นะครับ แล้วก็ วิธีการติดตั้งตัวสปอยเลอร์ที่เขาแถมมาให้ตัวนี้นะครับวิธีการติดตั้ง แล้วก็ติดตั้งได้ง่ายมากครับผมขอปูนี้แป๊บหนึ่งนะครับ วิธีการใส่นะครับเราจะคว่ำคว่ำสปอยเลอร์เป็นแนวนี้นะครับผมแล้วก็ เอาขาล็อกเห็นไหมครับตรงสปอยเลอร์มันจะมีขาอยู่ ให้เราสอดเข้าไป ด้านใต้หมวกตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปเลย เพื่อให้มันยึดก่อน อีกด้านหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วด้านใต้นะครับผมตรงนี้นะครับจะเห็นไหมจะมีรูสำหรับติดตั้งน็อตนะครับผมก็เอาน็อตที่เขาแถมมาให้ที่อยู่ในแพ็กเกจใต้หมวกนะครับ ติดลงไปถ้าไม่ติดน็อตรับรองว่าปลิวหายแน่นอนครับ อันนี้ผมติดคร่าวๆนะผมจะไม่ติดน็อตนะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆหลังติดตัวสปอยเลอร์เข้าไป บอกได้เลยว่ามีความเท่เพิ่มขึ้นแล้วก็ตัวสปอยเลอร์เขาเคลมมาว่าใช้งานได้จริง Aerodynamic สามารถปรับได้นะครับ แต่เสียวมากอะมันบางมากมันไม่มีอะไรเลยดูสิ นี่ อืมถ้าใส่ขับดูด้านข้างดูด้านข้างใส่ขับอ่า เห็นไหมโอ้ยเท่ นี่ด้านในเป็นดำด้วยเปิดออกมาแบบ คูลๆเลยตัวนี้ มาด้านบนนะหลังจากติดตั้งสปอยเลอร์ไปแล้ว คุ้มราคาครับตัวนี้จัด ก็สำหรับรุ่นนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ